สัพเพ ปุรัตถิมายะ ทิสายะ มะนุสสา อะเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะทิสายะ มะนุสสา อะเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะ มะนุสสา อะเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะ มะนุสสา อะเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะ มะนุสสา อะเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะ มะนุสสา อะเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะ มะนุสสา อะเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะ มะนุสสา อะเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะ มะนุสสา อะเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะ มะนุสสา อะเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะ วินิปาติกา อะเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะ วินิปาติกา อะเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะ วินิปาติกา อะเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะ วินิปาติกา อะเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะ วินิปาติกา อะเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะ วินิปาติกา อะเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะ วินิปาติกา อะเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะ วินิปาติกา อะเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะ วินิปาติกา อะเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะ วินิปาติกา อะเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานัง ปริหารันตูติ อิเมหิทัสสหากาเลหิ ทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสังสัตตานังปีละหัง วัชเชตวา อะวี ละ นายะ อุปฆาตัง วัชเชตวา อนุปฆาเตนะ สันตาปังวัชเชตวา อสันตาเปนะ ปะ ริยาทานัง วัชเชตวา อปะริยาทาเนนะ วิเหสังวัชเชตวา อวิเหสายะ สัพเพสัตตา อเวริโนโหนตุ มาเวริโน สุขิโนโหนตุ มาทุกขิโน สุขิตัตตา โหนตุ มาทุกขิตัตตาติ อิเมหิ อัฏฐกา อัฏฐหากาเลหิ สัพเพสัตตา เมตตายาติเมตตาตังธัมมัง เจตยะตีติ เจโต สัพพะ พยา ปาฐะปะ ริ ยุทธาเนหิ มุจจตีติ วิมุตติเมตตาจะเจ เจโตวิมุตติจาติ เมตตาเจโตวิมุตติ เมตตาพรหมวิหารภาวนา ดินทิกา ดินทิตา บทสวดที่สิบเก้า เทวตา อุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขายุทุก ภยัปปัตตาจนิพยา โสกัปปัตตาจนิโสกา โหตุสัพเพปิ ปานิโน เอต ตา วตา จะหัมเหหิ สัมปัปตังบุญญสัมปะทัง สัพเพเทวามุ นุโมทันตุ สัพพะสัมปติสิทธิยา ทานังททันตุสัท ธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภว นาภิรตาโหนตุ ขัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาปรปัตตา ปัจเจกนัจจะยังวรังอรหันตานันตะเตเชนะรักขังพันธมิตรสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกนัจจะยังวรังอรหันตานันตะ เตเจนะ รักขังพันธมิตรสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกนัจจะยังพลังอรหันตานันตะ นันตา นันจะเตเชนะรักขังพันธมิตรสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกนัจจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธมิตรสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกนัจจะยังพลัง อรหันตานันตะ อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิตรสัพพโส สัพเพพุทธาภรัปปตาปัจเจกนัจจะยังพลังอรหันตานันตะ จะเตเชนะรักขังพันธมิตรสัพพโส สัพเพพุทธาภรัปปตาปัจเจกนัจจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิตรสัพพโส สัพเพ พุทธาภรัปปตาปัจเจกนัจจะยังพลังอรหันตานัน จะเตเชนะรักขังพันธมิตรสัพพโส สัพเพพุทธาภรัปปตาปัจเจกานัจจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิตรสัพพโส สัพเพพุทธาภรัปปตาปัจเจกนัจจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิตรสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตรพระปริตรและ พระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขความสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการ สวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุและวัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ